บทที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ความดูถูกฉายแววในสายตาของคนจำนวนมาก ความจริงที่ว่ากองอี้อิงเก้แต่งงานกับขยะทุกคนในตระกูลลูโอต่างก็รู้กันดีอยู่แล้ว ลูกพี่ลูกน้องเจียงเฟงไม่ใช่ขยะดังนั้นอย่าพูดเรื่องไร้สาระ กองอี้อิงเก้ที่เพิ่งเดินเข้ามาข่มงดคิ้วด้วยใบหน้าเย็นชาของเธอ และมองไปที่ลูกพี่ลูกน้องของเธอลูโอเมนกรู ซึ่งแต่งหน้าควันบุหรี่และดูทันสมัยมาก ลูโอเมนกรูสมาชิกสายตรงของตระกูลลูโอมีรูปลักษณ์ชั้นหนึ่งเนื่องจากกองอี้อิงเก้สวยเกินไปเธอจึงเป็นศัตรูกับกองอี้อิงเก้มาโดยตลอด เจียงเฟงพูดไม่ออกเขาเพิ่งมาถึงและสมาชิกครอบครัวลูโอเหล่านี้เป็นศัตรูกันจริงๆ ทำไมคุณไม่ให้ฉันบอกคุณคุณมาที่นี่ได้อย่างไร คุณมาโดยรถไฟรถยนต์หรือขนมปังหัก ลูโอเมนกรูปากโค้งขึ้นและเธอจงใจแสดงกุญแจรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในมือของเธอ น้ำเสียงเยาะเย้ยมากขึ้น คุณกลัวความอับอายเหรอฮิฮิเธอจะเทียบกับคุณได้อย่างไร ซิสเตอร์เมงรูสามีของซิสเตอร์เมงรูเป็นลูกชายของเลขาธิการพรรคประจำหมู่บ้านในเมืองของเราเขาขับรถหรูราคาหลายล้านดอลลาร์และใช้ชีวิตในราคาหลายล้าน วิลล่าดอลลาร์ฉันเกรงว่าชีวิตนี้ถังขยะจะไม่กล้าฝันถึงมันใช่ไหม หลายคนในห้องโถงตระกูลลูโออดไม่ได้ที่จะหัวเราะไม่เพียงแต่ปู่ของกองอี้อิงเก้ชายชราของลูโอแต่ยังรวมถึงผู้คนที่ปรากฏตัวในห้องโถงตระกูลลูโอในวันนี้มีคนจากนายคนที่สองของตระกูลลูโอและน้องสาวคนที่สาม ชายชราของตระกูลลูโออดไม่ได้ที่จะหน้ามืดเมื่อได้ยินสิ่งนี้เขามักจะไม่พอใจอย่างมากกับหลานเขยที่ไร้ประโยชน์คนนี้ แล้วรถไฟกับรถโค้ชล่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ราคาเป็นล้านคืออะไรเราขับรถปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งมีราคามากกว่า สอง ล้านหยวน ช่างเป็นวิลล่าราคาล้านดอลลาร์ วิลล่าที่เราอาศัยอยู่ในเมืองจงหยวนมีมูลค่าหลายร้อยล้าน หลัวจิตใจของยูเฟงระเบิดทันทีเมื่อเธอได้ยินเธอกลับมาอวดความมั่งคั่งและแบ่งปันเงินและเธอถูกดูหมิ่นหลังจากเข้าประตู พอฟอฟอคุณป้าคนที่สองคุณกลัวที่จะแลบลิ้นเวลาพูดเรื่องใหญ่เราไม่รู้หรือไงว่าเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวของคุณหลัวหมิงหลู่ผงะไปชั่วขณะจากนั้นเธอกอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและการเยาะเย้ยก็รุนแรงขึ้น ฉันกลัวฉันคิดว่ามันจริงพวกนายยังกล้าอวดดีบ้านหรูมูลค่าหลายร้อยล้านหยวนรถปอร์เช่ราคามากกว่าสองล้านหยวนทำไมคุณไม่บอกว่าชายผู้ร่ำรวยที่สุดในมณฑลกังเหอเป็นน้องชายของคุณหรือเปล่าฮอล มีการหัวเราะเยาะอีกครั้งในทันทีและเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครเชื่อ ความคิดของหลัวหยูเฟิงระเบิดมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนที่เธอจะพร้อมที่จะพูดเสียงที่น่าตกใจก็ดังมาจากข้างนอก ว้าวทำไมมีรถปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งจอดอยู่ข้างนอกลูกพี่ลูกน้องเมนกรูคุณซื้อรถหรูอีกแล้วเหรอ ในขณะนี้ลูกหลานของตระกูลลูโออีกคนหนึ่งเดินเข้ามาและเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่น่าตกใจกา ทุกคนในห้องโถงอดไม่ได้ที่จะแข็งหลายคนอดไม่ได้ที่จะวิ่งออกไปนอกห้องโถงเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็กลับมาด้วยความตกใจมีรถหรูๆราคามากกว่าสองล้านหยวนอยู่ข้างนอกจริงๆนี่คือจดหมายเหรอนี่มันอะไรกันเราขับรถอยู่สองสามวันแล้วโยนมันทิ้งเราแค่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่มีเงินเป็นร้อยร้อยล้านดอลลาร์ และเราสามารถเปลี่ยนมันได้ทุกเมื่อเธอมองไปรอบๆพร้อมกับความภาคภูมิใจ เจียงเฟิงไม่สนใจโอกาสแบบนี้ดังนั้นเขาจึงมองไปที่ปากของลูโอยูเฟิงและอดไม่ได้ที่จะกระตุก ไม่รถของคุณป้าคนที่สองเช่าโดยคุณใช่ไหมเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะซื้อมันหลัวหมิงหลู่รู้สึกอายอย่างช่วยไม่ได้แล้วจู่ๆเธอก็นึกถึงความเป็นไปได้อื่น อะไรนะมันถูกเช่าตาเบิกกว้างมองอย่างระมัดระวัง เสียงของหลัวหยูเฟิงเฉียบแหลมอย่างช่วยไม่ได้ คุณกำลังมองอะไรอยู่เราไม่รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณถ้าคุณซื้อมันคุณมีหลักฐานไหม คุณสามารถซื้อรถดีๆเมนกรูรู้สึกว่าการเดาของเธอเป็นความจริงยิ่งเธอพูดเธอเยาะเย้ยอีกครั้ง หลักฐานพี่สาวยูเลียนหลานชายเอ็กซี่ไวเฟงคุณเคยมาที่บ้านของฉันครั้งก่อนคุณมาบอกพวกเขาว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงหรือไม่ ลูโอยูเฟงรู้สึกรำคาญเล็กน้อย คุณป้าคนที่สองอย่าเสแสร้งสิเช่ารถเล่นที่นี่น่าสนใจไหมบ้านราคาไม่กี่ร้อยล้านครั้งสุดท้ายที่เราไปหาคุณคุณยังเช่าบ้านที่ทรุดโทรมอยู่เอ็กซี่ไวเฟงหรี่ตาและสั่นไหวไม่พอใจก็พูดในเวลานี้ เขามักจะรู้สึกไม่พอใจต่อการเดินทางไปเมืองจงหยวนในครั้งก่อนดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสดังกล่าวไปเพิ่มการดูถูกเหยียดหยามการบาดเจ็บ ใช่น้องสาวคนที่สองเลิกเสแสร้งได้แล้วเราไม่รู้ว่าครั้งที่แล้วเกิดอะไรขึ้น หลัวยูเลี่ยนใช้โอกาสนี้พูดอะไรบางอย่าง และเงินสามล้านที่พวกเขาซื้อรถในท้ายที่สุดทำให้พวกเขาต้องพบกับความอับอายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน คุณคุณดวงตาของหลัวหยูเฟิงเบิกกว้างด้วยความตกใจ กา มีความเงียบชั่วขณะในห้องโถงและทุกคนอดไม่ได้ที่จะมองไปที่หลัวหยูเฟิง เจียงเฟิงและพวกเขาทั้งสี่คน ฮ่าฮ่าฮ่าคุณป้าคนที่สองพวกเจ้าเล่นใหญ่พอกันหลัวหมิงหลู่เย้ยหยันอย่างไม่มียางอายและก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งในห้องโถงพอแล้ว เจ้าเรื่องน่าอายออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ฉันไม่มีคนอย่างคุณในตระกูลลั่ว ในขณะนี้ชายชราของตระกูลลั่วหยกคราวขึ้นด้วยความโกรธลูโอยูเฟงและกองอี้อิงเก้เป็นลูกหลานของเขาทั้งหมดตอนนี้พวกเขากำลังโอ้อวดอย่างบ้าคลั่งต่อหน้าสมาชิกครอบครัวลูโอจำนวนมาก มันน่าอายสำหรับเขามากเพียงใด เขาต้องการไล่เจียงเฟงลูโอยูเฟงและพรรคพวกออกจากบ้านดูเหมือนว่าครอบครัวของเจียงเฟงกำลังเล่นกลที่นี่ดูเหมือนว่าครอบครัวของเจียงเฟงแซงทำเป็นมีเสน่ห์ ตอนที่เจ็ดร้อยห้าสิบออกไปอย่าออกไปมันดูถูกครอบครัวกล้าที่จะโม้แบบนั้นโดยไม่มีเงินแต่ถูกเจาะทันที ชายชราของตระกูลลูโออดไม่ได้ที่จะโยนลูโอยูเฟงและกลุ่มของเจียงเฟงออกจากบ้านด้วยความโกรธโดยมีคนจำนวนมากในตระกูลลูโอที่เฝ้าดูอยู่ชายชราของตระกูลลูโอครอบครัวลูโอ รู้สึกว่าใบหน้าเก่าของเขาอัปยศอดสูอย่างสิ้นเชิง พี่สาวคนที่สองคุณไม่รู้ว่าลูกเขยของคุณนิสัยเสียขนาดไหนคุณยังขับรถหรูและอาศัยอยู่ในบ้านหรูหรา คุณบ้าเงินมาก เมนกรูแต่งงานกับลูกชายของเลขาธิการหมู่บ้าน ดังนั้นเธอจึงสามารถขับรถที่มีชื่อเสียง ราคาไม่แพงอยู่ในบ้านหรู ใช่ฉันได้ยินมาว่าสามีของเมนกรูจะไปทำงานในบริษัทของชายที่ร่ำรวยที่สุดในแก๊งแง่เคาน์ตี้ในไม่ช้าและเขายังสามารถเป็นหัวหน้าทีมรื้อถอนด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ มันคงจะดีถ้าให้ที่ดินกับเราสองสามชุดด้วยสิทธินี้ เมื่อเห็นสิ่งนี้สมาชิกของตระกูลลั่วก็หัวเราะอีกครั้งล้วนเย้ยหยันและเหน็บแนมใบหน้าของชายชราแห่งตระกูลลูโออัปลักษณ์ยิ่งขึ้น ปัง ชายชราแห่งตระกูลหลัวขับไล่หลัวหยูเฟิงและเจียงเฟิงออกจากประตู จากนั้นปิดประตูดังปัง สิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงรถคันนี้เป็นของเราจริงๆเราอาศัยอยู่ในวิลล่ามูลค่าหลายร้อยล้านหยวนน้องสาวยูเลียนและหลานชายเอ็กซี่ไวเฟงไม่ได้พบกันในเวลานั้นเหรอโทรออก ป้าคนที่สองโดนไล่ออกจากบ้านแล้วยังแกล้งแบบนี้อีกเหรอฮ่าฮ่าฮ่าคุณอาศัยอยู่ในวิลล่าหลังใหญ่ที่มีราคาเป็นร้อยล้านไม่ใช่เหรอวิลล่าที่ดีที่สุดในแม่น้ำคงคาของเรามีราคามากกว่า หนึ่งพัน ล้านเท่านั้น ถ้าคุณมีเงินคุณสามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้หรือไม่ อัญญประกาศคู่ พี เอฟ เอฟ ยังคงอาศัยอยู่ในวิลล่าหลังใหญ่ฉันคิดว่าวันนี้พวกเขาจะต้องอาศัยอยู่ข้างถนน อีอิงเก้คุณไม่รู้หรือว่าสามีที่ไร้ประโยชน์ประเภทไหนที่คุณพบตัวเอง คราวหน้าแม่ของคุณจะแซงทำเป็นตาบอดอย่าลืมที่จะหยุดตอนนี้และดูว่าตอนนี้คุณสามารถทำให้มันดูน่าเกลียดได้หรือไม่ มีการเยาะเย้ยอย่างไร้ยางอาย อีกครั้งจากหลังประตูในแก๊งแง่เคาน์ตี้แม่คนหนึ่งแพงกว่าลูกหรือแม่แพงกว่าลูกเขยใครเขาไม่รู้ ความคิดของลูโอยูเฟงนอกบ้านของลูโอได้ระเบิดออกอย่างสมบูรณ์ เดิมทีเธอต้องการที่จะกลับมาอวดแต่ตอนนี้เธอถูกมองว่าเป็นคนโกหกโดยตรงและถูกไล่ออกจากบ้านต่อหน้าญาติทุกคน ไม่ใช่แค่เธอแต่แม้แต่การแสดงออกของกองดงกูโอก็น่าอายอย่างยิ่ง มันเป็นความผิดของคุณทั้งหมดเจ้าขยะถ้าไม่ใช่เพราะคุณพวกเขาจะไม่เชื่อหรือว่าเราขับรถหรูและอาศัยอยู่ในบ้านหรูหลัวหยูเฟิงมองไปที่เจียงเฟิงอย่างกระทันหันด้วยความละอายใจและโกรธจัด อีอิงเก้ลองดูที่สามีของเมนกรูแล้วดูที่สามีขยะที่คุณพบมันเป็นแบบไหนมันน่าอายทั้งครอบครัวของเราใบหน้าของกองดงกูโอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินตลอดเวลาและมันก็น่าอายยิ่งกว่าเดิม ท่านผู้ปกครองท่านพูดเช่นนั้นเกี่ยวกับเจียงเฟิงได้อย่างไร เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเจียงเฟิงอย่างไรกองอีอิงเก้มองทั้งสองด้วยสายตาที่ไม่มีเหตุผล ทำไมมันไม่สำคัญถ้าเขาไม่ใช่ขยะเขาจะไม่เชื่อที่เราพูดได้ไหมเราถูกไล่ออกจากบ้านแล้วรู้ไหมมันน่าอายแค่ไหนต่อหน้าเขาอำนาจการยิงลั่นเต็มที่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเราขออยู่บนถนนได้ไหมเราไม่มีที่อยู่ด้วยซ้ำถ้าเขามีความสามารถจริงๆที่จะให้เราอยู่ในคฤหาสน์ที่นี่ถ้าเขาสามารถให้เราอยู่ได้คฤหาสน์ที่นี่ฉันจะก้มลงขอโทษเขาเป็นการส่วนตัวกงตงกัวรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่เขาพูด อย่าขอให้เราก้มหัวและขอโทษแค่คุกเข่าลงและขอโทษเขาคำถามคือเขามีความสามารถหรือไม่หลัวหยูเฟิงเกือบจะสูญเสียความคิดของเธอเหมือนปากร้าย พ่อกับแม่อยู่ที่นี่คือเขตเหิงเหอและเจียงเฟิงไม่คุ้นเคยกับมันพวกเขาจะไปหาได้อย่างไร Gong Yingxue อ้าปากแต่เจียงเฟิงหยุดไว้ มันเป็นแค่คฤหาสน์ไม่ใช่เหรอเจียงเฟิงมองกองอี้อิงเก้ด้วยสายตาเขินอายเขาไม่สนใจเรื่องของครอบครัวลูโอแต่ตอนนี้เจียงเฟิงถูกยั่วยุได้สำเร็จ เจียงเฟิงสามารถเห็นได้ว่านอกเหนือจากความลำบากใจต่อหน้ากองอี้อิงเก้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเธอกังวลว่าจะไม่สบายใจแค่ไหนหากคุณยายที่สนิทที่สุดของเธอพบว่าเธอถูกไล่ออกจากบ้านและอาศัยอยู่ข้างถนน สามปีในเฮดงและสามปีในเฮกซี่ตระกูลลูโอปัจจุบันเป็นอย่างไรต่อหน้าเขาเจียงเฟิงจะไม่ยอมให้กองอี้อิงเก้ถูกทำร้ายอีกต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่าแค่คฤหาสน์งั้นเหรอเปล่าเลยคุณคิดว่านี่คือเมืองจงหยวนหรือไม่นี่คือเมืองกังเหอคุณคิดว่ามีคนที่นี่ที่สามารถปกป้องคุณได้หรือสิ่งที่เราพูดก่อนหน้านี้เป็นความจริง ตราบใดที่คุณสามารถหาคฤหาสน์ได้ที่จะอยู่ในคืนนี้เราจะคุกเข่าลงและขอโทษคุณ หลัวหยูเฟิงหัวเราะอย่างโกรธเกรี้ยวและกองดงกูโอก็เห็นด้วยในเวลาเดียวกัน บทที่เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด หวดเมื่อมองดูฉากนี้เจียงเฟิงไม่ได้พูดอะไรสักคำเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและโทรหาขิ้นฉีองเพื่ออธิบายจุดประสงค์ของเขา ฝ่าบาทชายที่ร่ำรวยที่สุดในแก๊งแง่เคาน์ตี้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณเขายังไม่มีคุณสมบัติที่จะพบคุณ คุณต้องการให้ฉันไปที่แก๊งแง่เคาน์ตี้ด้วยตัวเองหรือไม่ วิลล่าได้รับการจัดและเป็นวิลล่าที่ดีที่สุดในเทศมณฑลเหิงเหอชินชงกล่าวด้วยความเคารพ ไม่แค่ให้ชายที่ร่ำรวยที่สุดในเฮงเก้เคาน์ตี้ทักทายคุณฉันจะไปเดี๋ยวนี้เจียงเฟิงวางสายโทรศัพท์โดยตรงครู่ต่อมาหน้าจินชาวิลล่าเสียนี่คือวิลล่าที่คุณกำลังมองหา ในฐานะชาวเฮงเก้เคาน์ตี้ ลูโอยูเฟงรู้จักจินชาวิลล่าที่มีชื่อเสียงโดยธรรมชาติมีข่าวลือว่าราคาที่ดินของวิลล่าเพียงอย่างเดียวคือหลายสิบล้านและค่าก่อสร้างเกินหนึ่งร้อยล้านมันมาพร้อมกับวิลล่าขนาดสามร้อย เอเคอร์สวนขนาดใหญ่สุดเป็นซุปเปอร์วิลล่าที่หรูหราและหรูหราที่สุดในแม่น้ำคงคา เจียงเฟิงขยะอะไรนำพวกเขามาที่นี่เขาไม่อยากบอกว่านี่คือวิลล่าที่เขาตามหาใช่ไหม เจียงเฟงคุณบ้าไปแล้วหรือนี่คุณใช้เราเพื่อความบันเทิงหรือคุณพาเรามาที่นี่คุณเข้าไปข้างในแล้วลองดูสิดูว่าระบบรักษาความปลอดภัยข้างในจะหักขาคุณหรือเปล่า ลูโอยูเฟงโกรธมากเธอไม่เชื่อและ ไม่อยากจะเชื่อเลย คุณกล้าพูดอะไรที่น่าอายจริงๆและคุณก็ยังไม่จากไป น้ำเสียงที่ไม่เชื่อของกองดงกูโอยิ่งโกรธมากขึ้นไปอีก เจียงเฟงไปกันเถอะกลับไปที่เมืองจงยวนกันเถอะกองอี้อิงเก้ก็ก้มศีรษะลงหากเป็นวิลล่าธรรมดาเธออาจจะยังคงเชื่อแต่สิ่งนี้เหนือจินตนาการตืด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  ในขณะนี้มีเสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาในวิลล่า ซูวอนเตาชายที่รวยที่สุดในเฮงเก้เคาน์ตี้เร็วเข้าอย่าขวางทางวิลล่านี้เป็นของชายที่ร่ำรวยที่สุดและมีเพียงชายที่ร่ำรวยที่สุดเท่านั้นที่สามารถซื้อวิลล่าดังกล่าวได้ใบหน้าของลูโอยูเฟง เปลี่ยนไปอย่างช่วยไม่ได้และเธอก็ถอยหลังออกไปทันที โดยไม่รู้ตัวในสายตาของพวกเขาซูวอนเตาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและกองดงกูโอก็ก้าวถอยหลังทันทีขอแสดงความยินดีที่ได้ต้อนรับคุณเจียงเข้าสู่จินชาวิลล่า พวกเขาถอยกลับแต่ซูวอนเตาผู้ดำรงอยู่สูงสุดในเฮงเก้เคาน์ตี้นำกลุ่มคนเดินตรงไปข้างหน้าเจียงเฟงด้วยความกลัววินาทีต่อมาเขาก็โค้งคำนับและพูดทันทีน้ำเสียงของเขามีความเคารพอย่างยิ่ง ยินดีต้อนรับคุณเจียงเข้าสู่จินชาวิลล่ายินดีต้อนรับคุณเจียงเข้าสู่จินชาวิลล่ากลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังซูวอนเตาชายผู้ร่ำรวยที่สุดในเฮงเก้เคาน์ตี้ตะโกนพร้อมกันด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ทันใดนั้นคลื่นเสียงก็สั่นสะเทือนท้องฟ้าและพุ่งตรงไปที่เซียวฮานลูโอยูเฟงกองดงกูโอและแม้แต่กองอี้อิงเก้ต่างก็ตกตะลึงจนกลายเป็นหินในขณะนี้พวกเขาเห็นอะไร คนที่ร่ำรวยที่สุดในแก๊งแง่เคาน์ตี้ออกมาทักทายเขาด้วยตัวเอง และนำคนกลุ่มหนึ่งไปทักทายเขานายเจียงนายเจียงคือใคร ในขณะนี้ดวงตาของลูโอยูเฟงกองดงกูโอจับจ้องไปที่ร่างของเจียงเฟงและดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปทันที